ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ อากาศเย็นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านดูแลสุขภาพทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นตอนเช้าเย็นมากใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งเสื้อแขนยาวนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องยังช่วงจัดโปรอยู่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมผืนใหญ่นะคะ มีลายปกติและลายพิเศษนะคะ สินค้าขึ้นมากมากนะคะ ช่วงนี้แต่วรดาก็ ขอนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาโปรเหมือนเคยนะคะลดหลั่นอันไหนที่ลดหลั่นได้ก็ลดหลั่นกันไปนะคะ อันไหนขอได้ก็ขอกันไปนะคะ เพื่อให้ยืนอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งแม่ค้าและ ผู้ซื้อนะคะ และแม่กี่ทอด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมานำเสนอผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมผ้านิ่มเหมือนเดิมนะคะ จากราคาผืนละ 900 บาทนะคะ วันนี้เราก็ขอจัดโปรในราคามิตรภาพนะคะ ลดหลั่นแต่ก็ปรับขึ้นนิดหน่อยนะคะ ในราคาผืนละ 620 เป็นลายธรรมดา ถ้าลายพิเศษก็ 650 นะคะพ่อแม่พี่น้องต้องการลายพิเศษก็คือลายนกยุง ลายเอส ลายดอกไม้ประมาณนั้นนะคะวรดาก็ขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ ขอยกลายทั่วไปก่อนนะคะ ลายสวยค่ะเป็นผ้าคามคลุมไหล่นะคะ ผ้านิ่มนะคะ AA Premium นะคะ AA Premium ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ AA Premium ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะนี่ค่ะวรดาขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ จากผืนละ 900 บาทนะคะ 900 บาทเราขายเพียง 620 ลายธรรมดานะคะ ลายทั่วไปนะคะ 620 อันนี้คือ number 1นะคะวรดายกให้เลย อันนี้ยำ number 1นะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ จากผืนละ 900 บาทนะคะ เราไม่ขายเราขายพิเศษ 620 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ เป็นลายหมี่สวยค่ะ อันนี้เรียกเป็นคามเครือขาวนะคะ ตัวนี้เป็นคามเครือขาวนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ คามเครือขาวทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ตัดชุดแสกก็ได้ค่ะ ตัดชุดแสกก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจอยากตัดชุดแสกสวยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ตัดชุดแสกได้เลยตัดลงไปทางนี้นะคะ สวยค่ะ อันนี้คือ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 620 ในราคาพิเศษมาอันนี้ก็สวยนะคะ ลายงามนะคะ อันนี้ลายงามนะคะ สวยท่านดูลายใกล้ๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเป็นลาย หมี่ทั่วไปนะคะวรดาขอจัดโปรเพียง 620 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ 620 เท่านั้น เมื่อท่านต้องการแคปเลยนะคะ add ไลน์จาก number ที่วรดายกให้เลยนะคะ 620 บาทจ้า ในราคามิตรภาพผ้านิ่มนะคะ ขนาด 80 คูณ 2 เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เลยนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เนื้อแน่นนิ่มนิ่มนิ่มนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ สวยงามนิ่มนะคะ เป็นสีเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นคามเข้มสวยค่ะ เฉพาะลายนี้มีอยู่2ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่างอื่นมีลายละผืนเฉพาะอันนี้มีลายนี้ลายเดียวนะคะมี2ผืนหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number 3นะคะท่านจะเอาเป็นคู่แฝดก็ได้นะคะนำเสนอเพียง620 บาทเช่นกันนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอผ้าเป็นผ้าคัดมาเรียบร้อยนะคะสินค้าของเราเป็นผ้าครามของสกลนครนะคะคัดมาเรียบร้อยไม่มีตำหนินะคะสวยแท้แน่นอนท่านซื้อไปแล้วท่านก็จะไม่กังวลใจนะคะเพราะเราได้สินค้างามๆเห็นไหมคะตัดชุดแสกก็ตัดลงอย่างนี้สวยงามมากนะคะ620เท่านั้นค่ะ number 4เป็นสีขาวอันนี้ก็ลายสวยนะคะท่านดูดีๆขอบขาวงามมากนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ ลายขอคอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ number 4นะคะเรายกให้ท่านเลยนะคะเพียง620นะคะขอบขาวงามมากนะคะนานๆจะได้นะคะลายเด็ดๆมานะคะ ขอบขาวนี่ทำยากกลัวมันเปื้อนกลัวมันเลอะนะคะอันนี้เราก็เป็นฝีมือภูมิปัญญาของคนไทยนะคะสุดยอดเลยนะคะ ที่อื่นๆจะไม่ขายนะคะราคาเหมือนวรดาขายพิเศษแล้วนะคะ620 บาทนะคะสินค้าของเราโอเคกิ่งสวยค่ะทุกลาย620ทั้งใหญ่ทั้งยาวเป็น number 5นะคะลายขอเกี่ยวคอพ่อพญานาคนะคะท่านดูดีๆนะคะสวยนะคะดูลายงามมากนะคะสวยทุกผืนนะคะเป็นลาย นี่ค่ะงามขอยกให้ number 5นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคามิตรภาพนะคะเพียง620 บาทเท่านั้นนะคะสินค้าปรับราคาขึ้นสูงลิบนะคะแต่วรดาก็ขอตึงราคาอยู่ได้เท่านี้นะคะพิเศษเลย620นะคะ number 5นะคะผ่านไปแล้วนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยนะคะลายงามลายงามเนื้อละเอียดเลยนะคะเนื้อละเอียดยิบเลยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการเอาไปฝากก็สามารถซื้อกล่องเพิ่มเติมได้นะคะวรดาขายราคาต้นทุนกล่องละ30 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวท่านดูดีๆนะคะสวยนะคะสวยงามทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะคะชอบลายไหนเอาลายนั้นนะคะสวยค่ะสีม่วงนี่สวยงาม ลายแปลกนะคะดูสิคะ ค่ะลายปีกนกนะคะตัวนี้เรียกลายปีกนกงามนะคะสีม่วงค่ะงามมากนะคะอันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสวยแท้แน่นอน number 6นะคะจากราคา990เราไม่ขายแล้วขายเพียง620หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปฝากไปต้อนหรือเป็นของไหว้ก็ได้นะคะของไหว้ก็คือของสมมานะคะ ภาคอีสานจะเรียกว่าชาวสกลนครเรียกว่าของไหว้นะคะ สวยค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะงามแท้แน่นอนนะลายเสียบลายนี้มีผืนเดียวนะคะสีครามน้ำทะเลนะคะสวยท่านดูดีๆนะคะ ลายเสียบนะคะสีครามน้ำทะเลนะคะ ลายเสียบสีครามน้ำทะเลสวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียง620 บาทนะคะ620 เท่านั้นสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ capture เลยนะคะ number 7 620เอาไปตัดเสื้อคลุมก็ได้ตัดชุดแสกก็สวยนะคะ ถ้าตัดชุดคลุมชุดแสกตัดลงทางนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาทางนี้นะคะตัดลงแบบนี้นะคะแต่ถ้าตัดเสื้อคลุมตัดแบบนี้ลงนะคะสวยค่ะสวยงามทุกลายนะคะงามนะคะลายสวยนะคะ ค่ะ ลายทุกผืนนี้มาใหม่หมดเลยนะคะเพิ่งส่งมาถึงเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้นะคะวรดาก็ถือโอกาสมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะสวยแท้แน่นอนหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ก็แคปหน้าจอ add ไลน์หรือโทรหาวรดาดู EP ให้ดีนะคะตอนนี้ EP ของเรา800กว่าแล้วนะคะแล้วก็ให้ท่านดู EP อันดับแรกแล้วก็ดู number แบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number นะคะอันนี้คือ number 8นะคะ620 บาทนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีทุกผืนนะคะแต่บางทีบางท่านถ้าท่านทักช้าหรือ add ไลน์ช้าเข้ามาก็อาจจะหมดนะคะเพราะสินค้าของเรามาจำนวนจำกัดนะคะมีจำนวนจำกัดสวยนะคะดูลายงามมากนะคะสวยลายพิเศษอยู่2ผืนนะคะอันนี้คือลายพิเศษนะคะ ลายพิเศษปกติขาย990ไม่ลดนะคะแต่วันนี้วรดามาโปรให้650คือลายพิเศษลายนกยุงนะคะ ลายพิเศษมีลายดอกไม้ลายนกยุงแล้วก็ลายเอสนะคะอันนี้คือเรียกว่าลายพิเศษ650นะคะสินค้าของเรามีจริงอันนี้สีส้มสวยงามมากนะคะสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะสวยงามนะคะ มีลายละผืนหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกทุกผืนนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะตรงหน้าปกเลยนะคะ650เท่านั้นอันนี้ number 9นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านอยากได้ท่านก็ add ไลน์เข้ามาหรือโทร 0818725837 ที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะเบอร์โทร 0818725837 คือเบอร์โทรหน้าร้านหรือโทรกับวรดาโดยตรงเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 9ผ่านไปนะคะอันนี้เป็นลายนกยุงนะคะ ลายโอ้ไม่ใช่ค่ะลายนี้ค่ะลายกวางนะคะลายกวางมีผืนเดียวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มีผืนเดียวแท้แน่นอนเลยนะคะผืนเดียวแท้แน่นอนนะคะสวยค่ะลายพิเศษนะคะลายพิเศษมีผืนเดียวแท้แน่นอนเลยนะคะลายกวาง650 บาทนะคะขายในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้ขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าทุกอย่างมีพร้อมขายหากท่านเข้ามาก่อนท่านก็จะได้ก่อนหากท่านเข้ามาหลังบางครั้งบางทีแม่ท่านใดที่ท่านทักมาก่อนแอดมาก่อนโอนเงินก่อนวรดาก็ขายไปนะคะหรือท่านอยากได้ท่านไม่สะดวกที่จะโอนลูกหลานมาอยู่ก็บอกวรดาพูดคุยกันชัดเจน นัดเวลากันก็โอเคนะคะวรดาเป็นคนง่ายๆค่ะ ขายสินค้าง่ายๆตรงหน้าปกแล้วก็ขายด้วยความสัตย์จริงนะคะสินค้าของค่ะสวยค่ะ งามแท้แน่นอนนะคะลายกวางนะคะงามงามมากค่ะ สวยค่ะหายากนะคะ ลายแบบนี้มีบางที่ระดาไปนะคะ ค่ะสวย มีแต่ลายงามๆทั้งนั้นนะคะในวันนี้ในคลิปนี้เราก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคือผ้าคลุมไหล่นิ่มนะคะ AA พรีเมียมนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปรีบแอดเลยนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกจริงๆนะคะมีพร้อมขายตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะหากท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดไลค์แบบนี้นะคะกดแชร์แชร์ออกไปหรือกดติดตามเจ็ดติ้งต้องดิ้งดองขึ้นเลยนะคะ หรือแม่แม่ ยายยายอยู่ที่บ้านลูกๆหลานๆก็เข้าให้ยายดูนะคะในช่อง YouTube ของวรดาผ้าครามนะคะไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นดูฟรีนะคะสินค้าของเราแต่วรดาฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเพราะมีโฆษณาเข้าแล้วนะคะในคลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะคะขอให้ท่าน แคปขอให้ท่านดูท่านชอบอันไหนก็รีบโทรหาวรดานะคะสุดท้ายแล้ววรดาขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาและอุดหนุนนะคะช่วงนี้วรดาก็อยู่ในช่วงปีใหม่อยู่ก็ได้ยังมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆตอบแทนท่านอยู่นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ